สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับ Channel Lenkhondiao ครับ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 ในการรีวิวคนเดียวนะครับ และชุดการ์ดที่ผมได้มาวันนี้ก็คือโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดชุด Family Happy นะครับ ก็สำหรับชุดนี้ก็จะเขียนบอกไว้เลยว่ามี 2 deck ใน 1 กล่องนะครับ เรามาดูกัน ก็เขาก็จะบอกว่าเป็นการ์ดโปเกมอนสำหรับผู้เริ่มเล่น แล้วก็จะมี 2 deck ในกล่องเดียว แล้วก็สามารถเริ่มเล่นได้ทันทีเลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง ก็เขาบอกไว้ว่าก็จะมี deck ไม้2 deck deck แรกก็จะเป็น S Burn V นะครับ ก็จะมีในนั้นก็มี 60 ใบก็คือ 1สำรับสำหรับ deck ที่ 2 ก็จะเป็น deck Pikachu V ครับ และต่อมาก็จะเป็นตัวนับ damage และก็จะมีป้ายบอกสถานะไว้ด้วยจำนวน 1 แผง หลังจากนั้นก็จะมี Playmat แบบครึ่งแผ่นพร้อมคำอธิบายวิธีการเล่นจำนวน 2 แผ่นครับ หลังจากนั้นก็จะมีเหรียญโปเกมอนมาให้ด้วยจำนวน 1 เหรียญและกล่องเก็บสำรับการ์ดจำนวน 2 กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไปพร้อมๆกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการ์ดโปเกมอนใบไหนที่น่าสนใจบ้าง โอเคไปดูกันเลยครับโอเคครับ หลังจากที่ได้แกะมาแล้วนะครับ ก็เราจะเห็นตามนี้เลย ก็แรกเขาก็จะบอกว่ามีชุด S Burn V นะครับ ก็จะการ์ดอยู่ในนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราแกะกันดูอีกทีหนึ่งต่อไปก็จะเป็น deck ของ Pikachu V นะครับนี่นะครับ โอเค แล้วก็ตอนนั้นเขาจะบอกว่ามีตัวนับ damage นี่1แผง แล้วก็จะมีแผ่นสำหรับลองเล่นนะครับ2แผ่น สีแดง1สีเหลือง1พร้อมวิธีการเล่นครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญนี่โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอเอานี้เก็บก่อนนะครับโอเคเราจะเริ่มจาก S Burn V ก่อนแล้วกันนะครับโอเคใบแรกก็จะเป็น S Burn V นะครับ อย่างที่เห็นเลยใบที่2 คารูเปิลโบคูเรโบคูเรโอรอตอิมิงกะใบหนึ่งโอ้เยอะมาเลยเอานี่เป็นร่างสองนะครับวาตาชิรากะ โลคอน คิวคอน เมทินี่ ยาคุเดะ ยาคุเดะ มารุยาคุเดะ ร่างสอง อีวุย ยารักษาแผล ซุปเปอร์บอล สับเปลี่ยนโปเกมอน ซูเปอร์แคชเชอร์ เลเวลบอล มีกุ๊ก ฟื้นฟูโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของเรา 70 ซาน่า ผู้ตัดสิน ตัดสิน งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ แล้วก็โฮป หลายใบเลยโฮป เด็กหนุ่มจับแมลงนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดพลังงานพื้นฐานจำนวน 3 เป็นไฟอีก 2 แล้วก็จะมีมารุยาคุเดะก็เห็นไปแล้วนะครับ รักษาแผล ซารูท ก็มีพลังงาน พลังงาน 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 ที่เหลือก็จะเป็นพลังงานหมดเลย ก็มีตกมาเป็นยาคุเดะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck ของเอสเบิร์น ต่อไปก็จะเป็น deck ของพิกาจูวีนะครับ โอเคครับ มาดูกันพิกาจูมีอะไรบ้างครับ ใบแรกก็แน่นอนครับพิกาจูวี เกโคงะวี ฮาริเซน คามุคาเมะ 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 คาจิริกามิ ซาชิ คามาสึนะครับ แล้วก็คามาสึโจเป็นร่างสอง โคลิง โคลิง ลุกซิโอ ลุกซิโอ เรนโทรา เรนโทรา เซราโอรา มารุเอโกะครับ แล้วก็จะมีคาบิกอน ยารักษาแผล ซุปเปอร์บอล สับเปลี่ยนโปเกมอน สับเปลี่ยนโปเกมอน โปเกมอนแคชเชอร์นะครับ โปเกมอนแคชเชอร์ แล้วก็เลเวลบอล เลเวลบอล ซาน่า ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินนะครับ งานวิจัยของศาสตราจารย์ คำสั่งของบอส โฮป หนุ่มน้อยจับแมลงครับ แล้วก็จะมีการ์ดพลังงานพื้นฐาน แล้วก็จะตามมาด้วยซาชิยา คามาสึครับ โฮป พลังงานพื้นฐาน พลังงานพื้นฐาน ก็ปิดท้ายด้วยโคลิงนะครับ ก็หลักๆแล้วการ์ดก็จะเหมือนกัน ต่างกันตรงที่เป็นการ์ดโปเกมอน แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ deck ของเอสเบิร์นไม่มีก็คือคำสั่งของบอสนะครับ
สำหรับการเริ่มเล่นนะครับ ในคู่มือเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่ามันจะมีการเรียงลำดับการจัด deck ไว้ให้แล้วนะครับ ตามที่เห็นข้างล่างเนี่ยจะมีตัวเลข ทั้งสอง deck เลยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นวิธีการสอน ก็คือเขาจะเริ่มสอนว่าควรจะเริ่มเล่นยังไงครับ เนี่ยเขาจะเขียนอธิบายไว้ ก็จากนี้ก็จะเห็นว่า deck ของ S-Burn เนี่ยนะครับ จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ มันจะมีคู่มือเขียนไว้ทั้งสองอันเลยครับ ก็จะเป็นอธิบายอย่างละเอียดเลยครับว่าเราควรทำยังไงอะไรก่อนนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น deck ของปิกาจูนะครับ ก็จะเขียนไว้ จะเห็นว่ามันจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้เราสามารถเกาะวิธีเล่นไปตามนี้ได้เลยนะครับ ไล่กันไป เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่าเล่นยังไง ก็เรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ผมจะขออนุญาต run ไปตามคู่มือเลยนะครับ ขอเริ่มจากฝั่งสีแดงก่อนนะครับจั่วการ์ด7ใบครับ ครับ ก็ในมือก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ ในคู่มือบอกให้คว่ำยากุเดะลงนะครับ หลังจากนั้นหยิบการ์ด6ใบครับ ครับผมคว่ำไว้เป็นการ์ดสำหรับรางวัลนะครับ หลังจากนั้น สีเหลืองครับจั่วการ์ด7ใบเช่นกันครับ การ์ดในมือที่ได้ก็จะคือแบบนี้นะครับ คว่ำโคลิงลงครับ หลังจากนั้นหยิบการ์ดรางวัล6ใบครับ โอเค แล้วก็คว่ำไปเป็นการ์ดรางวัลนะครับ โอเค เท่านี้ก็พร้อมที่จะทำการ battle แล้วนะครับ เริ่มจากเปิดการ์ดโปเกมอนในตำแหน่งฝ่ายต่อตำแหน่งต่อสู้นะครับ จะเห็นว่าฝั่งแดงก็คือยากูเดะนะครับ ส่วนฝั่งสีเหลืองก็คือจะเป็นโคลิงนะครับ เริ่มจาก turn ของฝั่งสีแดงเป็น turn แรกนะครับ การ์ดในมือตอนนี้จะเป็นตามนี้นะครับ จั่วการ์ดครับ โอเคครับ เริ่มจากติดพลังงานพื้นฐานให้กับยากูเดะครับ1ใบ และ ใน turn แรกไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากติดพลังงานพื้นฐานนะครับ ตอนนี้ เลยต้องจบ turn และเป็น turn ของฝั่งสีเหลืองครับ จั่วการ์ดครับผม โอเค ความพิเศษของฝั่งสีเหลืองนะครับ คือผู้เล่นทีหลังก็สามารถติดพลังงานพื้นฐานและทำการ battle ได้ครับ จะเห็นว่าตอนนี้โคลิงสามารถ ใช้ท่า แท็กได้นะครับ ก็ใช้เลยครับ damage 10ครับ จากทำการ battle แล้วก็ต้องจบ turn นะครับ กลับมาที่ฝั่งของสีแดงครับ จั่วการ์ดครับผม โอเค ได้เป็นซารูทมานะครับ ให้วางซารูทไว้ที่ bench นะครับ หลังจากนั้นติดพลังงานพื้นฐานครับผม จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถใช้ท่าลูกไฟของยาคูเดะได้แล้วครับ ตามเงื่อนไขก็คือติดพลังงาน 2 เม็ดนะครับ ทำ damage 20 ครับ ใส่โคลิงครับ โอเค หลังจากนั้นก็จบ turn ครับ กลับมาที่ฝั่งของสีเหลืองครับ จั่วการ์ดครับ โอเค จะเห็นว่ามีการ์ดเป็นการ์ด Trainer Support นะครับ ใช่เลยครับ ความสามารถก็คือสามารถจั่วการ์ด 3 ใบจาก deck ฝ่ายเราครับ หลังจากใช้งานแล้วก็ทิ้งไว้ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ แล้วก็จั่วการ์ด 3 ใบครับ 1 2 และ 3 ครับ ให้นำซาชิคามาสึนะครับ ไว้ตำแหน่ง bench นะครับ หลังจากนั้น ติดพลังงานพื้นฐาน ให้กับ โคลิงนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้โคลิงสามารถใช้ท่ากรงเล็บไฟฟ้าได้เลยนะครับ ใช้กรงเล็บไฟฟ้าใส่ยากุเดะครับ ทำ damage 20 ครับ โอเคจากนั้นกลับมาที่ฝั่งของสีแดงนะครับ ตัวการ์ดครับ โอเค จะได้เป็นการ์ด Trainer Item นะครับ ยารักษานะครับ ครับผม ใช้ item ยารักษาครับ ให้กับยาคูเดะนะครับ สามารถรักษา HP ได้ 30 ครับ ก็หยิบ damage ออกครับ หลังจากนั้นติดพลังงานพื้นฐานให้กับซาลูตครับ แล้วก็ให้ยาคูเดะใช้ท่าลูกไฟใส่โคลิงครับทำ damage อีก 20 นะครับ จบ turn ครับ ต่อไปเป็น turn ของฝั่งสีเหลืองครับ กลับมาที่ฝั่งสีเหลืองนะครับ จั่วการ์ดครับผม โอเค ตอนนี้เราจะเห็นว่าโคลิงเนี่ยยับแย่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อทำการหนี เงื่อนไขในการหนีของโคลิงก็คือต้องถอดพลังงาน1ใบครับ ลงตำแหน่งทิ้งการ์ด และก็สามารถสลับเอาโปเกมอนในตำแหน่งเลนขึ้นมาได้1ตัวนะครับ โอเค หลังจากนั้นทำการติดพลังงานพื้นฐานให้นะครับ แล้วก็ใช้ท่าจิกใส่ยาคูเดะนะครับ ความแรงก็คือ 10 damage นะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่ายาคูเดะเนี่ยแพ้ธาตุน้ำนะครับ เราก็จะทำ damage ใส่ยาคูเดะได้คูณ 2 ครับ ก็คือ 20 ครับ โอเค จากนั้นทำการจบ turn ครับ กลับมาที่ฝั่งสีแดงครับ จั่วการ์ดนะครับ โอเค เราจะได้มารุยาคูเดะนะครับ เป็นร่างวิวัฒนาการของยาคูเดะนะครับ เราทำการวิวัฒนาการครับ การวิวัฒนาการก็คือ damage ก็ยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้หายไปไหน หลังจากนั้นครับ ใช้ติดการ์ดพลังงานให้1ใบครับ ก็จะสามารถใช้ท่า Heat Blast ได้นะครับ ทำ damage 100 ครับ ใช้ท่า Heat Blast ครับ ก็จะเห็นได้ว่าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ มี HP แค่ 60 เพราะฉะนั้นโดน damage เป็น 100 เท่ากับว่าหมดสภาพการต่อสู้นะครับ โปเกมอนที่หมดสภาพการต่อสู้ก็จะลงมาอยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ หลังจากนั้นฝั่งสีแดงสามารถจั่วการ์ดได้1ใบในตำแหน่งรางวัลนะครับ จะหยิบใบไหนก็ได้นะครับ1ใบครับ ฝ่ายตรงข้ามที่สูญเสีย monster นะครับ ก็ต้องเอาตำแหน่งเลนขึ้นมาสู้แทนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการจบ turn ของฝ่ายสีแดงนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็คู่มือก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เล่นตามสบายเลยครับว่าจะเล่นแบบไหนออกแบบได้อิสระจนกว่าการ์ดรางวัลเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะหมดฝ่ายไหนที่หมดก่อนก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับผมจะเล่นให้ดูต่ออีก2 turn นะครับ ครับจั่วการ์ดครับ โอเค นะครับจะได้เป็น monster นะครับ เป็นซิลาโอร่านะครับ ก็วางไว้ตำแหน่ง bench ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ติดพลังงานพื้นฐานให้กับโคลิงนะครับ ใช้ท่ากรงเล็บไฟฟ้าครับทำ damage 20 ครับผม หลังจากนั้นจบ turn ครับ กลับมาที่ฝ่ายสีแดงนะครับ จั่วการ์ดครับ ได้เป็นไพ่ Hope นะครับ จั่วการ์ด3ใบครับ โอเค โอ้ได้ Hope มาเยอะเลย โอเค ฉะนั้นการ์ด Trainer Support นี่สามารถใช้แค่ turn ละ1ใบเท่านั้นนะครับ คราวนี้ทำได้แค่ติดพลังงานพื้นฐานครับ และหลังจากนั้น ใช้ท่าต่อสู้ครับ Heat Blast ทำ damage 100ครับ ก็สภาพตามเดิมนะครับ ฝั่งที่ทำให้ monster ฝ่ายตรงข้ามสภาพได้ก็จั่วการ์ดรางวัลนะครับ ส่วนฝั่งที่ monster หมดสภาพก็เอาโปเกมอนใน bench ขึ้นมาครับผม จบ turn ครับ กลับมาที่ฝั่งสีเหลืองครับ จั่วการ์ดครับผม โอเค ได้โมรุเปโกะนะครับ วางไว้ตำแหน่ง bench นะครับ หลังจากนั้นติดพลังงานพื้นฐานครับ โอเค จะเห็นว่ายังไม่สามารถใช้ท่าโจมตีได้นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขมันคือติดจี้2อันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้แค่จบ turn ครับ กลับมาฝั่งสีแดงครับ จั่วการ์ดครับ โอเค ได้เป็นการ์ด support อีกใบหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใช้ดูเลยนะครับ ครับ ตัวการ์ด2ใบจากสำรับเรานะครับ แล้วก็จากนั้นให้ทอยเหรียญนะครับ ถ้าออกหัวสามารถจั่วเพิ่มอีก2ใบครับ ใช้เลยครับ นี่จะเป็นหัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นก้อยนะครับ ขออนุญาตจั่ว2ใบก่อนนะครับ โอเค หลังจากนั้นทอยเหรียญครับ โอเค ออกหัวนะครับ สามารถจั่วการ์ดได้อีก2ใบครับ นี่ก็จะมีการ์ดเพิ่มมาอีกเยอะเลย เดี๋ยวผมจะใช้ Super Ball นะครับ Super Ball ก็คือดูการ์ดบนสุดศูนย์เล็กฝ่ายเรานะครับ7ใบ แล้วก็เลือก monster เลือกโปเกมอนเนี่ยที่ใบที่เราชอบเนี่ยขึ้นมือได้1ใบ แต่ว่าต้องให้ฝั่งตรงข้ามดูนะครับ ว่าเอาใบไหนขึ้น ใช่ครับ 1 2 3 4ครับ 5 6 7ครับ ผมจะเอา S Burn V ขึ้นนะครับ ก็ให้เขาดูครับ หลังจากนั้นก็สับการ์ดนะครับ โอเค แน่นอนครับ ก็วางไว้ตำแหน่ง bench ได้เลยครับ โอเค สามารถวางได้เต็มที่นะครับ 5 ใบ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ท่า Heat Blast ใส่ซิลาโอล่าครับ ทำ damage 100 ครับผม โอเคครับ ทั้งหมดวิธีการเล่นก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับที่เหลือก็จะอยู่ที่ไหวพริบหรือการ์ดที่อยู่ใน deck ของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองไปจัด deck กันดู เดี๋ยวผมก็จะลองจัด deck ของผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกว่าเล่นยังไงได้บ้างเล่นสนุกขนาดไหนนะครับการ์ดโปเกมอนโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าคลิปต่อไปผมจะ มีโปเกมอนการ์ดอะไรมาเปิดให้ดูกันอีกครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ